ตอนนี้ผมทำอาชีพเป็น VJ ไลฟ์สดใน TikTok ครับ ชื่อช่องว่า อาร์ตยุทธศาสตร์ เป็น VJ มาประมาณ 3 ปีกว่าๆครับผม มีผู้ติดตามในช่องประมาณจะ 80,000 คนแล้วครับ คอนเทนต์ในช่องเราหลักๆ ก็คือร้องเพลงครับ ร้องเพลงที่แบบมีกระแส ช่วงเวลาที่ไลฟ์สด ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ผมจะไลฟ์ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมจะไลฟ์ช่วง 9 โมงถึงบ่ายโมงครับผม ที่ผมเลือกไลฟ์สดช่วงเวลานี้ เพราะว่าพี่ๆ FC ในช่องเราส่วนมากจะว่างเวลานี้ครับ ในแต่ละวันก็คนดูในช่องก็ประมาณ 50 บวกลบ แล้วก็จะมีพี่ๆที่ส่งของขวัญให้ครับ รายได้ที่แบบว่าพีคๆประมาณ 60,000 กว่าบาทครับผม แต่ถ้าปกติหรือว่าแบบ standard ประมาณ 40,000 ครับ ขึ้นอยู่กับความขยันของเราครับ กิจวัตรประจำวันช่วงเช้าถ้าแฟนเข้าเวรก็จะไปส่งแฟน ไปส่งน้องสาวของแฟนด้วยครับ ไปโรงเรียน หลังจากที่ผมไปส่งแฟนกับน้องสาว แล้วก็กลับมาออกกำลังกายช่วงเช้าครับ จะมียกเวทบ้าง เข้าลู่วิ่งบ้างครับ เพื่อแบบให้ปอดแข็งแรงในการร้องเพลง เราจะได้แบบร้องเพลงได้นานๆนะครับ เวลาว่างแล้วก็แกะเพลงครับผมซ้อมร้องเพลงเพื่อเตรียมตัว หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จทุกอย่างก็เตรียมตัวขึ้นไลฟ์ครับเซตกล้องวอร์มเสียงนิดหน่อยครับวอร์มมือเล่นกีตาร์พอถึงเวลาแล้วก็ขึ้นไลฟ์ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเป็นนักร้องในค่ายเพลงหนึ่งครับร้องเพลงลงคลิปใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีอาจารย์หยกลูกหยีครับมาเห็นคลิปเราเขาก็เลยนำเราไปปั้นนะครับเราแบบดีใจมากเราก็เลยตอบตกลงเลย ทำเพลงได้ประมาณปีกว่าๆครับพ่อกับแม่โทรมาบอกว่าอยากให้ไปสอบตำรวจเราก็เลยแบบอยากทำตามฝันทางบ้านในช่วงที่ฝึกครับก็แรกๆก็ใช้เวลาปรับตัวครับ ระหว่างนั้นเราก็เหนื่อยท้อบ้างคิดถึงการทำเพลงบ้างหลังจากที่เราปลดประจำการแล้วก็คุยกับทางบ้านว่าเราขอไปทำเพลงต่อแกก็เข้าใจครับแกก็ไม่ได้ห้ามอะไรแกก็สนับสนุนให้กำลังใจกัน หลังจากที่เราไปลุยงานเพลงสักพักหนึ่งนะครับเราก็มาไลฟ์สดใน TikTok ครับมันเริ่มมีรายได้เข้ามาครับเราก็เลยเห็นลู่ทางอีกลู่ทางหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจครับมาทำ VJ เต็มตัวเลยครับ พอเราแบบรายได้เราดีขึ้นแล้วก็โอนให้พ่อกับแม่ใช้ซื้อน้ำปูน้ำปลาครับบางครั้งก็ค่าเทอมน้องบ้างครับ ที่เราโอนแรกๆแกก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะครับแกก็ดีใจแล้วก็อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ผมดีใจนะที่ผมทำในสิ่งที่เรารักด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วย เป้าหมายที่ผมมารายการดวลเพลงชิงทุนนะครับก็เพื่อจะเอาไว้ support น้องๆครับตอนนี้นะครับน้องสองคนจบคนหนึ่งแล้วครับคือน้องสาวครับแล้วก็มีแผนว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับแล้วก็น้องชายครับเหลืออีก1ปีครับเป็นปีสุดท้ายละเงินส่วนนี้ถ้าได้มานะครับจะเป็นทุนสำรองครับต่อยอดอนาคตน้องๆทั้งสองคนครับก็อยากให้น้องๆครับประสบความสำเร็จทั้งสองคนเลยเพื่อชีวิตในวันข้างหน้าครับ ผมก็อยากขอกำลังใจนะครับจากเพื่อนๆครอบครัวนะครับก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะครับ